สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาฟิตเนสโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายได้เปิดให้บริการแล้ว ที่อาคารปันสุขชั้น สอง ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันพุธค่ะ สมาชิกสามารถเข้าไปจองเครื่องเล่นได้ที่กลุ่มไลน์ฟิตเนสค่ะ ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นงานตลาดหน้าฮ้านครั้งที่สองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นงานตลาดหน้าฮ้านครั้งที่สองนะคะ เรามาดูบรรยากาศกันค่ะว่าคึกคืนขนาดไหนค่ะ งานเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หลังตลาดเย็น ภายในงานมีสิ่งของพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้าน พร้อมชมการแสดงของลูกหลานชาวด่านซ้ายค่ะ ค่ะ และสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มทดสอบสมรรถภาพแล้ว ขอให้บุคลากรทุกท่านเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะ
ขอเชิญเจ้าหน้าที่เข้าทำการทดสอบสภาพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ที่ห้องกายภาพเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น โดยเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบรายชื่อวันที่ระเบียบการเข้าทดสอบได้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์หลังห้องยาและ เฟซบุ๊กโรงพยาบาลครับ
และสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้าย เฟซบุ๊กรพรด่านซ้ายเลย และ เฟซบุ๊กที่นี่ด่านซ้ายค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ